นี่ครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับโหสวยนะครับนี่เป็นเขื่อนพระพุทธนะครับ เป็นเขื่อนพระพุทธ เป็นเขื่อนพระพุทธ วันนี้ก็วันอาทิตย์ครับคนก็ยังจะหลั่งไหลมานะครับผม ยังหลั่งไหลมานี่อารมณ์ดีอารมณ์ดี อารมณ์ดี ออกกำลังกายนะผมออกกำลังกายเฮ้ยมีเครื่องเสียงด้วย รถเริ่มเยอะแล้วเนี่ย มีเครื่องเสียงด้วยรถเริ่มเยอะแล้ว เออรถเริ่มเยอะแล้วนี่ บรรยากาศชิวๆครับผมบรรยากาศชิวๆบรรยากาศชิวๆเอาเอาตรงไปดิ เออ บรรยากาศชิวๆครับผม นี่วิว วิวก็โหรถเยอะนะเนี่ยอันนี้วันอาทิตย์รถรถเยอะรถเยอะ วันนี้วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ เอ้าเพื่อนสวัสดี
จอดรถอยู่ไหนอ่ะ
ไหน
จอดรถอยู่ไหน
เข้าแผงไอ้นี่
แผงใคร
เข้าแผงทวีศักดิ์
เหรอ
เออ ไอ้เออถ่ายคลิปว่าจะทำลง YouTube จะทำ YouTube
ใช่ป่ะ
ไหน
ดาว TikTok
ดาว TikTok จะทำ YouTube มาดิ เออโอเคมีน้องเลยเนี่ยเดี๋ยวดีใจด้วย <laughs> ไป นี่ก็เติมน้ำมันกันครับผม วันนี้พาแฟนไปเที่ยวน้ำตก ด้วยเว็บร้อยสิบ เติมกี่บาท เติมร้อยหนึ่งนะครับผม นี่คนขับ ไป เรียบร้อย ร้อยหนึ่งขี่ได้หลายวันเลยนะเนี่ย นะ ร้อยหนึ่งขี่ได้หลายวันเลยเนี่ยนี่คนขับ
เดี๋ยวเที่ยวให้ทั่วสำโรง
อันนี้ไปถึงสำโรงหรอกอันนี้ไปน้ำตก นี่น้ำตก ไปกันเลย ไป ตอนนี้ก็จะพามาถึงสอยดาวไม่ได้เที่ยว ไม่ได้นะครับมาถึงสอยดาวก็ต้องเที่ยวน้ำตกเขาสอยดาวนะครับผมวันนี้เราก็จะ
I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world.
เออเลี้ยวซ้าย นี่นะครับผมปากทางเข้าน้ำตกเขาสอยดาวนะครับผมนี่ไง ศูนย์นี้ก็ อ่านไม่ทันไปนะครับผม นี่ บรรยากาศ ว่าน้ำตกเขาสอยดาวจะสวยแค่ไหนนะครับผมไปกันเลย
Fuck your ribbons and your pearls, pearls. Cause I'm not just a pretty girl. I'm more than just a picture. I'm a Daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show that I'm more than just a rumor or a song on your computer. There's more to me than people know. Some days I'm broke, some days I'm rich, some days I'm nice, some days I can be a bitch. Some days I'm strong, some days I quit. I don't let it show, but I've been through some shit. I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to
ทางเอา นี่ก็จะถึงแล้ว นี่ก็จะห้ามใช้เสียงแต่เห็นว่าป้ายบอกห้ามใช้เสียงแต่ อันนี้ก็ถึงด่านแล้วนะผมด่านแรก
เราตรงไปหรือว่าเลี้ยวลงนี่
ด่านแรกเราตรงขึ้นไป มีกางเต็นท์นอนด้วย
บรรยากาศได้
ลุกขึ้นลุกขึ้นโอ้ไม่เบรกเลยลุกขึ้น โอ้ ที่ชั้นแรก อันนี้มีกางเต็นท์นอนด้วยนะผม
โอ้ย
กางเต็นท์นอนด้วย
บรรยากาศดีมาก
โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยนี่เราจะขึ้นไปชั้นบนนะผม ขึ้นไปชั้นบน นี่เขาสอยดาว นี่ก็ค่ายทหารนะผม บรรยากาศเย็นเย็น บรรยากาศเย็นมาก ตอนเรียนก็จะมาเข้าค่ายอยู่นี่เลย ทัศนศึกษาเนี่ยที่นี่เลยตอนสมัยเรียน ก็ มาเข้าค่ายกันที่นี่แล้ว ตอนตอนตอนเรียนมหนึ่งมสองอยู่ อันตราย อย่าเข้าใกล้
มันมีช้างป่าด้วยเหรอ
นี่ดิ ไปนี่ก็หลายกิโลอยู่ ไปเลย
I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle.
เวลาเข้าค่ายตอนเด็กอ่ะ คุณครูจะพามานี่แหละ ชมนงชมนกนี่ เขาสอยดาว ป่าดงฟืนใหญ่แห่งภาคตะวันออก นี่ เงียบ
จิ๊บ
บรรยากาศ
It was nine twenty-nine, nine twenty-nine Backstreet Big City. The sun was going down, there was music all around, that's alright. It was one of those nights, one of those nights when you feel the world stop turning. You were standing there, there was music in the air. There should have been a way, but I knew I'd have to stay. That train to London, just heading down. That train to London, just leaving town. But I really want.
นี่ก็เข้ามา เข้ามาใกล้ถึงแล้วนะครับผม มาใกล้ถึงแล้ว ไม่มีรถสวนมาสักคันเลยอ่ะเงียบกริบเลย ไม่มีรถสวนสักคันเลยครับ นี่มามอเตอร์ไซค์คันนี้ มาด้วยเวฟร้อยนะผม เวฟร้อย อืมบรรยากาศเย็นเงียบกริบอ่าเริ่มมีรถสวนมาแล้วหนึ่งคัน
อ้าวมี มีรถมาแล้ว
เออ เริ่มมีรถสวนหนึ่งคันละ นี่บรรยากาศเราเย็นสบายนะครับผม นี่รถสวนหนึ่งคัน นี่รถสวนหนึ่งคันไปแล้วไปครับผม ชิวๆครับผมชิวๆมากเลยครับผมไป ชมน้ำตกกันต่อ ครับเดินทางกันต่อ
อืม
ข้างในนี้ไม่น่าจะมีของขายหรอก นี่ถึงแล้วนะครับผมทุกคน ถึงแล้ววันนี้ก็สุดก็สุดแล้ว ต่อไปก็เป็นเดินเท้านะครับผม นี่ห้องน้ำ
ห้องน้ำเขาดูใหญ่
ตื้อตื้อไปนู่นสุดไปนู่น นู่นตรงไปสุดเลย ตืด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 โอ้แต่คนไม่ค่อยเยอะ
ก็ไม่ได้
คนไม่ค่อยเยอะ
รถเข้าได้ไหมเนี่ยเอ็ม
เออเนี่ยจอดเนี่ยจอดตรงมอเตอร์ไซค์ตรงนู้นน่ะ
ไหน
ถึงแล้วครับผมจอดรถก่อน จอดรถก่อนก็จะเดินไปน้ำตกนะครับผม ก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ที่เข้ามาข้างในไม่มีของขายนะครับผม ไม่มีของขาย เนี่ยวางจอดตรงนี้แหละ ไป
ทำไมมันเอียงแบบเนี้ย
บ๊ายบายหน่อยเอง ไปยังพร้อมยัง
ไม่ มันเอียง
เดินชมน้ำตกกันครับผม นี่ก็ ป้อมรอพอค่ายทหาร ผมมีอาหารด้วยนี่อาหารปลาสิบบาทเอาไหม
เอาไป
หยอดหยอดขึ้นนี่อาหารปลาสิบบาท มีใส่นี้ หนึ่งถุงตังตังหยอดเข้าไปนี่เลย หนึ่ง นั่นแหละ มองไกลๆคิดว่าอาหารคน สิบบาท เออนี่ มาสอยดาวนะครับมาสอยดาวต้องมาให้ถึงนะครับน้ำตกเขาสอยดาวนี่เอง
ก็อยากได้รูปจังเลย
นี่ นี่มีรูป
ไม่มีเครือข่ายนะในนี้
มีรูป ในหลวงด้วยนะ นี่เขาก็มาชมนี่ บรรยากาศ ถึงแล้วนะครับผม น้ำตกเขาสอยดาว มนต์เสน่ห์สายธารแห่งตำนานพื้นป่าโอ้สวยงามมากครับทุกคน นะครับผมตอนนี้ก็มาที่น้ำตกเขาสอยดาวนะผมมาสอยดาวนี่ต้องมาเที่ยวน้ำตกเขาสอยดาวให้ได้นะครับผมครับมันก็ว่าสวยดีนะครับผมบรรยากาศเย็นสบายดีนะครับผมนี่ก็ถึงแล้วนะครับผมไป ชมกันโอ้โหต้องมาให้ถึงนะครับผมเดี๋ยวมาสอยดาวแล้วไม่ได้มาถึงน้ำตกเขาสอยดาวเนี่ยมาไม่ถึงนะครับนี่ น้ำใสมาก เป็นว่าน้ำเย็นแบบ แล้วแล้วเอาให้ตรงไหนนะ
เอ๊ะ
นะนู่นเองต้องไปทางนู้น
เอากระเป๋าตังค์ใส่เองก็
อืม
เขาไม่เอากระเป๋าก็ได้
น้ำคงจะเย็น
ใช่ถ้าจะลงน้ำ
นะ น้ำคงจะเย็น ไปเดินไปข้างบนนู่น
แต่เรา
เดินไปข้างบนนู่น นะครับ ไปให้อาหารกัน เดี๋ยวเดินไปข้างบน ข้างบนนี่ก็จะเป็น ที่จะไปสุดนู่นมันเคยมี มันมันมีหลายหลายขั้นนะแต่มันไกลแต่ต้องเดินเท้า ทั้งหมดมีอยู่สิบสิบกว่า
ไม่มีร้านอาหารเนาะ
มีอยู่สิบ สิบกว่าขั้นนะครับแต่เราต้องเดินเท้าขึ้นไปนะครับผม เราต้องเดินเท้าขึ้นไป นี่ น้ำเย็น
เอากระเป๋ามาวางด้วยนะ เอากระเป๋ามาวางไว้
หนาวไหม น้ำเย็นไหม
เย็น
โอ้เย็นมากเลยอะ <laughs> ไหนมีมีปลาไหมเนี่ยมีไหม
ครับ
แล้วให้ตรงไหนเนี่ยแล้วให้ตรงไหน ให้ตรงไหนก็ได้นะ
ตรงนี้ก็มีครับ
มีอะ นี่หนาว เย็น คนไม่ค่อยเยอะนะครับ เอ็งลงดิ มีปลาเปล่าปลาอยู่ข้างล่างนู่นปลา ไปครับแต่มันเราต้องข้ามไป มันมีหลายขั้นนะครับต้องไปนู่นมันมีอยู่สิบกว่าขั้นนะครับเราเดินไปไม่ถึงหรอกมันต้องเดินเท้าไปแล้วมันก็เปี่ยวด้วย ไกลด้วย ก็เอาแค่แค่ชั้นนี้พอ
ลึกนะเนี่ย
อืม ดูเหมือนไม่มีปลานะก็จะลองเอาอาหารใส่ดูครับว่ามันมีปลาหรือเปล่า อ่าว่ามันมีปลาหรือเปล่า ดูนะ เนี่ยเอาใส่ตรงเนี้ย โอ้เนี่ยมีปลาเลยเห็นป่ะ โอ้มันดูเหมือนไม่มีปลานะครับมันมีปลาขึ้นมากินเลย เนี่ยเต็มเลย โอ้โหมีปลาด้วย โอ้น้ำเย็นเชียบน้ำเย็นเชียบเย็นมากเลยครับผมโอ้โหบรรยากาศ ดีๆมันดูเหมือนไม่มีปลานะเราลองให้ดู ให้ดู เออเต็มเลยครับผมโอ้โหเพียบเลยเพียบเลยดูนะโอ้โหเยอะด้วยนะ เยอะด้วยนะเนี่ย เนี่ย เนี่ย เยอะด้วยนะเออ โอ้โห อือหือ เยอะครับอย่างเยอะเลย เนี่ย โอ้โห
ตัวใหญ่นะเนี่ย
ตัวใหญ่อยู่ อือหือ
โยน โยน
ไปแล้ว
นี่คนให้อาหารปลา
นี่ ผมมาแล้วเนี่ยเรียบเลย
โอ้ โหเยอะมาก
เยอะเยอะ
ที่ไม่ได้เอามาหลายถุงหน่อยเนาะ ไม่รู้มันจะมีปลาเยอะขนาดนี้
เอาความพยายามเอา เอา น้ำมันปุ๊บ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 เลย โอ้ เย็นไหมน้ำอ่ะ น้ำเย็นไหม แหมถูกใจครับถูกใจนาง แม่สาวน้อยแม่สาวน้อยไม่น้อยนะเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าจุ๊กจูจุ๊กจู นี่ครับผมเออ เออเล่นน้ำหมูเด็กน้อยครับผม เด็กน้อยเด็กน้อยสามห้าฮ่าฮ่าฮ่า บรรยากาศ เย็นมากติ๊ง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 อย่านะ เตะเองนะ
โอ้น้ำเย็น
อืม อากาศเย็น นี่ครับไม่ได้มาตั้งแต่ตอนเรียนแล้วครับ เคยมาครั้งหนึ่งตอนสมัยยังเด็กๆยังเรียนนะครับมาทัศนศึกษานะครับที่นี่ มาทัศนศึกษา นี่บอกว่าถามว่าไปไหนก็มาน้ำตก ปิงกัดขานะครับผม
ว่าทำไมแสบๆ
ปิงกัดขา <laughs> เล่นน้ำดีนะปิงกัดขา ไหนครับเนี่ยเนี่ย
นี่
กัดแดงเลยนะครับผม
อืม
ไหนวะ
นี่ไง
นี่ไงปิงกัดแดงเลย
ก็ว่าอะไร เองเขาไม่ใส่ขายาวแล้วเขากลัว
อืม
ต้องมีอีกแน่เลย
ไม่มีหรอกกัดแดงไหนตัวไม่ไหนวะ
ไม่รู้เขาทุบ
เออไปหาเล่นน้ำ <laughs> ดีนะไม่เล่นน้ำกัด
มีเปล่าดูข้างหลังให้หน่อย
ไม่มีหรอก ไปลงข้างล่าง อืม
ว่าทำไมเสบ
อยากเล่นดีนัก
ว่าทำไมแสบแสบไอ้เหี้ย
ปิงกัดขา รถดีนะเสือกบิดคันเร่งอีกเขาอ่ะ รถเขาล้มเหรอไม่รู้ แล้วนะครับโดดลูกคลื่นครับลืมจ่ายค่าด่าน <laughs> ลืมจ่ายค่าด่านครับไปจนกลับมานะครับผมกลับมาไปจนกลับมาจ่ายทีหลัง <laughs> สวัสดีครับผมตอนนี้ก็มาต่อที่เขื่อนพระพุทธนะครับผมก็เขตโป่งน้ำร้อนนะครับผมก็ใกล้ๆกับสอยดาวนะครับผม ก็มาชมวิวบรรยากาศนะครับผม นี่ครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับโหสวยนะครับนี่เป็นเขื่อนพระพุทธนะครับ เป็นเขื่อนพระพุทธ เป็นเขื่อนพระพุทธ วันนี้ก็วันอาทิตย์ครับคนก็ยังจะหลั่งไหลมานะครับผม ยังหลั่งไหลมานี่อารมณ์ดีอารมณ์ดี อารมณ์ดี ออกกำลังกายนะผมออกกำลังกายเฮ้ยมีเครื่องเสียงด้วย รถเริ่มเยอะแล้วเนี่ย มีเครื่องเสียงด้วยรถเริ่มเยอะแล้ว เออรถเริ่มเยอะแล้วนี่ บรรยากาศชิวๆครับผมบรรยากาศชิวๆ บรรยากาศชิวๆ เอาเอาตรงไปดิ เออ บรรยากาศชิวๆครับผม นี่วิว วิวก็โหรถเยอะนะเนี่ยอันนี้วันอาทิตย์รถรถเยอะรถเยอะ วันนี้วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ เอ้าเพื่อนสวัสดี
จอดรถอยู่ไหนอ่ะ
ไหน
จอดรถอยู่ไหน
เข้าแผงไอ้นี่
แผงใคร
เข้าแผงทวีศักดิ์ เออ ไอ้ เออถ่ายคลิปว่าจะทำลง YouTube จะทำ YouTube
ใช่ป่ะ
ไหน
ดาว TikTok
ดาว TikTok จะทำ YouTube มาดิเออโอเคมีน้องเลยเนี่ยเดี๋ยวดีใจด้วย <laughs> ไป ไปไป เออ เอ้ยเจอเพื่อนนะครับผม รถสไลด์เพื่อนนี้ก็ทำรถสไลด์อยู่นะครับผมทำรถสไลด์ เอาไปเรื่อยๆดิไปชาร์จให้ล่ะ นี่ครับวิวบรรยากาศ นี่ ฟังเพลงนิ่มๆ นี่ครับใครผ่านมาเขตสอยดาวเขตโป่งก็เนี่ยครับบรรยากาศกินชมวิวนะผม ชมวิวสบายสบาย ชมวิวสบายไปได้ซ้ายหน่อยซ้ายห่างไปได้ห่างไปเลย ห่างห่าง ไปเลยห่าง ไป โอ้ยมีหมึกช็อตด้วยครับผมหมึกช็อต ตัวละเจ็ดสิบหมึกซามิสองร้อยโอ้ยมีหมึกช็อตด้วย นี่หมึกช็อต เดี๋ยวต้องมาลอง ไปห่าง ต้องมาลองนะครับผมโอ้โห ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ห้าโมง ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วนะครับผม ไปเลยยาวเลย ยาวยาว เออ นี่ของขายเพียบเลย อืมของขายเพียบเลยครับ นี่ก็วิวฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเหวนะครับผมเป็นเหว เป็นเหวนี่มันยาวไปถึงนู่นเลยนะ สุดนู่นเลยนะโอ้วันนี้วันอาทิตย์คนเยอะหน่อย วันนี้วันอาทิตย์คนเยอะหน่อย ทาง วันอาทิตย์คนเยอะ อืมฟังเพลงนิ่มๆ อืม อืมโอ้โห ใกล้สุดแล้วไปจนสุดอ่ะ นี่เพลงนิ่มๆโอ้โห ยาวเลย นี่ครับบรรยากาศพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว งามมากพระอาทิตย์ นี่ครับสันเขื่อนนี่ก็เป็นน้ำประตูน้ำนะผม เป็นประตูน้ำ เป็นประตูน้ำ พระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ตกแล้วสวยมากนะครับผมพระอาทิตย์ตกสวยมาก เบาเบา พระอาทิตย์ตกสวยมากโอ้โหวิวรถเยอะจริงๆรถเยอะจริงๆ เอาถอยดิแกถอยหน่อยแกชิดซ้ายหน่อยถอยชิดซ้ายหน่อยเออ ถอยชิดซ้ายหน่อย โอ้โหนี่น้ำก็จ่ายเข้าไปในสวนลำไยนะผม น้ำก็จ่ายเข้าไปในสวนลำไยนะผม นี่ บรรยากาศโอ้โหสวยมาก งาม อีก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  อีกพอ พอ ไป อย่าเพิ่งมาแล้ว นี่ โหบรรยากาศดีแล้วก็วนอีกรอบหนึ่งนะผมเราวนอีกรอบหนึ่ง วนอีกรอบหนึ่ง ไป ไป ช้าจังอ่ะไปเลย นี่ตัวแสบ ทีมงานตัวแสบ เมืองจันทร์นะครับผม สวัสดีไปไหน ยังเต็มแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้ <laughs> บนรถเล่นก่อน อ่าเต็มพรุ่งนี้ <laughs> เจอคนรู้จักด้วย ไป บรรยากาศเย็นนะครับตอนนี้เย็น บรรยากาศเย็นดี เย็นมากนี่ ลงไปข้างล่างนี่ก็ อ่ะลงล้างรถได้อีกบนไปนี่ก็ได้บนไปนี่แล้วก็ขึ้นเนี่ย เนี่ย โอ้ถ้าวันลอยกระทงนี่คนจะเยอะน่าดูเลยนะผม เนี่ยกลับรถตรงนี้ก็ได้ กลับรถตรงนี้ก็ได้เนี่ยไปหาที่จอดเลย เนี่ยกลับรถเออ นี่ เขื่อนใหญ่นะครับผมเขื่อนพระพุทธ นี่ กลับรถดิไปไหนอ่ะ จะวนไปข้างบนอีกเอาวนนะอยากวนวน อ่าเขาจะลองวนขึ้นไปข้างบนนะอ่ะ อ่าวนนี่อ่าวนวนเลย นี่วน ไปขึ้นไปเอาขึ้นไปใส่โฟเลย โอเคขึ้นธรรมดาก็ขึ้นแล้ว เอาวนไปรอบนึงอ่ะวนชมวิว วนชมวิวนะผมวนชมวิว ลายดังดีจังเลย เดิมปิดเสียงลาย อืม โอ้โห โอ้ อ้าวตัน โอ้บรรยากาศได้เลยเนี่ย อืมเอาถอย เอาวนไปไหนอะถอยดิ
โอ้ยยังไม่ได้จังหวะเอง
เมื่อกี้พระอาทิตย์ตกได้ถ่ายไหมไปอีกอีก อีกอีก อิว อิวฟังเพลงชิวๆครับผมฟังเพลงชิวๆ ได้ อะไร ฮะ
แม่ได้ถ่ายรูปให้
เอาแล้วอ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ใครมีโอกาสก็ มาผ่านมาก็ชมได้ครับบรรยากาศเย็นๆเนี่ยเย็นแบบ นั่งชิวๆตำส้มตำอะไรประมาณเนี้ยโหแบบ ชิวๆมากนะครับที่นี่ครับบรรยากาศได้นะครับผมบรรยากาศได้นี่ก็เตรียมเครื่อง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 ครัวมาแล้วครับผมเครื่องครัวจะตำส้มอ่าตำส้มกินเบียร์นะครับผมบรรยาก แบบบรรยากาศที่นี่มันได้อะมันได้อะ feel มันได้เลยอ่ะโอ้โหไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่เหมาะๆนั่งกันครับผมเดี๋ยวหาที่เหมาะๆนั่งกันนะครับวิวเมื่อกี้ก็ก็ได้อยู่นะอ่าโอเค นั่งชิลครับบรรยากาศนั่งชิล บรรยากาศนั่งชิล เอาตรงนี้แหละ เออ ปึ๊บ ถึงแล้วเราก็ ตำส้มแบบ ไร้ครกนะครับผม ตำส้มแบบไร้ครก อยู่ไหนดูดิวันนี้ไม่ได้ซื้อเบียร์มา <laughs> ขาดเบียร์ครับผมขาดเบียร์
เพราะว่ามันจะมีขาย
บรรยากาศริมเขื่อนโอ้โหบรรยากาศริมเขื่อนลมพัดมาเย็นเย็นเย็น ลมพัดมาเย็นเย็น อืม
ส้มตำขยี้
ส้มตำขยี้นะครับผม
เรียบร้อยมันถอย
เออไปกันไม่ได้แล้วไปกันไม่ได้แล้ว ตัน
มาดูหน้าตาส้มตำขยี้
ทางนู้นก็มา ไปได้ไหม ถอยอย่างเดียว ตันแล้วโอ้ยกับข้าวขาดเบียร์เบียร์มาแล้วนี่เมื่อกี้นี่ รถสวนกันลำบากนะครับผม จอดเต็มเลย มีมาอีกหรือเปล่า นี่
เบียร์มาแล้วเหรอ
เบียร์มาแล้ว
มาด้วย
ก็เมื่อกี้เขาไปเอามา
อันนี้กินอย่างนี้เลยเหรอ
นี่ครับผมทุกคนกุ้งสดๆกุ้งสดๆไหนวะนี่ ยังไม่ตายยังดิ้นอยู่เลยครับผมก็จะกินกับส้มตำ กินกับส้มตำนี่
ไม่
สดสดสดๆ น้ำลายแตก โอ้มือดำ <laughs> นี่เราซื้อกุ้งมาด้วยสดๆ ใส่เลยนี่โอ้ นี่ กินเลยมันถึงจะแซ่บนัวนะครับผม นี่แซ่บ อืม อืม อร่อย อืม หน่อยบายกล้องหน่อย แล้วก็บายกล้องหน่อย อ่าแดงบายบายกล้องเลย